โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดา เมื่อวันที่ สี่ เดือนกันยายน ปี สองพันห้า หัวข้อของเมอรีก็คือ เช่นเดียวกับการให้การสอน ก็ยังอยู่อย่างให้การอภัย และก็เต็มไปด้วยความเมตตา ให้พรและรับพร และบ้านของลูกนั้นก็จะมาเป็นอาชราม วันนี้บัพดาดากำลังดูเส้นแห่งความบริสุทธิ์บนหน้าผากของลูกๆทั้งหลาย เพราะรากฐานของชีวิตปรามินคือความบริสุทธิ์ ลูกรู้ไหมว่าเส้นแห่งความบริสุทธิ์คืออะไร ทุกคนรักความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์เป็นแม่ของความสุขและความสงบ ความรักและความปิติสุข ความบริสุทธิ์นั้นเป็นเครื่องประดับที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ ถ้าไม่มีความบริสุทธิ์ชีวิตมนุษย์ก็ไม่มีค่า ลูกลูกสามารถเห็นว่าเทพนั้นอยู่อย่างบริสุทธิ์ และนี่แหละทำไมพวกเขาจึงมีค่าที่จะได้รับความเคารพ และมีค่าที่จะได้รับการบูชา เมื่อไม่มีความบริสุทธิ์ นี่ก็เป็นชีวิตของมนุษย์ เช่นที่ลูกเห็นมันในวันนี้ บัพดาดานั้นกำลังให้พรนี้กับลูกๆทั้งหลายสำหรับชีวิตของลูกบามิน ขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างบริสุทธิ์ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นโยคี การกระทำความประพฤติและใบหน้าของดวงญาณผู้ที่มีความบริสุทธิ์นั้นจะเปล่งประกาย นี่แหละทำไมความบริสุทธิ์จะทำให้ชีวิตของลูกสูงส่ง ที่จริงแล้วรูปแบบดั้งเดิมของลูกๆทั้งหลายคือความบริสุทธิ์ รูปแบบดั้งเดิมของลูกนั้นก็ยังเป็นความบริสุทธิ์ด้วย คุณสมบัติพิเศษของดวงญาณเช่นนั้นก็คือ บุคลิกภาพของความบริสุทธิ์นั้นจะปรากฏให้เห็นอยู่ในชีวิตของเขา ความจริงของความบริสุทธิ์ และความสูงศักดิ์ของความบริสุทธิ์จะปรากฏให้เห็นบนใบหน้า และในการกระทำของดวงญาณเช่นนั้น เช่นเหล่านี้นั้นเป็นเครื่องประดับชีวิตของลูก ความจริงก็คือฉันดวงญาณ และนี่ก็คือรูปแบบดั้งเดิมและเป็นนิรันดร์ โดยการมีสำนึกรู้เช่นนี้ลูกก็จะกลับมาเต็มไปด้วยพลัง ความสูงศักดิ์ก็คือลูกเองนั้น ได้มีความเคารพในตัวของลูกเอง แล้วลูกก็เคลื่อนไหวไปโดยการให้ความเคารพกับทุกๆคน บุคลิกภาพก็คือการมีความพึงพอใจและมีความสุขตลอดเวลา ตัวลูกเองนั้นอยู่อย่างพึงพอใจแล้วลูกก็ยังทำให้คนอื่นพึงพอใจด้วยทั้งหมด ยังจะมีการบรรลุผลมากมายผ่านความบริสุทธิ์ ลูกรู้ว่าการบรรลุผลอะไรที่บัพดาดาได้ให้กับลูกๆทั้งหลายมิใช่หรือ ด้วยสมบัติมากมายอย่างไรที่ท่านนั้นได้เติมลูก ถ้าลูกนั้นจะเก็บการบรรลุผลเหล่านี้ไว้ในสำนึกรู้ของลูก ลูกก็จะกลับมาเต็ม พร ขอให้ลูกนั้น จงเป็นบ้านแห่งแสงและบ้านแห่งพลังที่มีชีวิต ผู้ที่โชว์ จุดหมายปลายทางที่แม่นยำให้กับดวงญาณที่เล่ร่อน เพื่อที่จะโชว์ จุดหมายปลายทางที่แม่นยำของเขาให้กับดวงญาณที่เร่ร่อน จงมาเป็นบ้านแห่งแสงและพลังที่มีชีวิต สำหรับสิ่งนี้ให้ใส่ใจอยู่กับสองสิ่งหนึ่ง ให้ จำความปรารถนาของแต่ละดวงญาณได้ ดังเช่น หมอที่ดีรู้ว่า จะรู้สึกถึงชีพจรของใครบางคนได้อย่างไร ในหนทางเดียวกัน จงใช้พลังการแยกแยะของลูกตลอดเวลา จุดที่สอง จงรักษาประสบการณ์ของสมบัติทั้งหมดไว้กับลูกตลอดเวลา ให้รักษาเป้าหมายที่จะไม่ต้องบอกผู้คนถึงสิ่งใดอยู่เสมอ แต่ จะเป็นคนให้ประสบการณ์กับทุกความสัมพันธ์อยู่กับคนอื่นๆ และพลังทั้งหมดกับคนอื่นๆอยู่เสมอ คติพจน์แทนที่จะแก้ไขคนอื่น ให้รักษาการติดต่อที่ดีอยู่กับพ่อ อัตถะโอมชาน